สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Space Sweepers ชนชั้นขยะ ปฏิวัติจักรวาล เมื่อโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น มันไม่สามารถอยู่ได้อีกต่อไป จึงทำให้เกิดโครงการสร้างยานอวกาศสุดแสนไฮเทค เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของมวลมนุษยชาติที่เรียกกันว่า Utopian Sky ซึ่งการเดินทางท่องอวกาศนี้ มันก็ได้สร้างปัญหาใหญ่ เนื่องจากขยะอวกาศนั้น มันก็มีปริมาณมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นซากยานอวกาศร้าง ขยะดาวเทียม แถมยังเศษซากอีกต่างๆนานา จึงเป็นหน้าที่ของเหล่าภารโรงอวกาศที่พวกเขาต้องคอยเก็บกวาดท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด ระหว่างยานเก็บขยะทั่วโลก ที่ทุกชาติต่างลุมถึงเก็บขยะอวกาศพวกนี้เพื่อความอยู่รอด พร้อมกันนำมันไปขายเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวของพวกเขาให้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไป เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่โลกอนาคตในปี สองพันเก้าสิบสอง เมื่อโลกกำลังจะล่มสลาย ทั้งมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ไหนจะจำนวนประชากรที่เพิ่มมากเกินไป ความแห้งแล้งและความอดอยาก ซึ่งหนทางเดียวเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติ ผู้มีอำนาจและชนชั้นสูง พวกเขาจำเป็นที่ต้องหาบ้านใหม่ที่มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีพให้ได้โดยเร็วที่สุด ทางด้านบริษัท ยู ที เอส พวกเขาจึงได้สร้างบ้านใหม่ในวงโคจรดาวเทียมนอกอวกาศ บริเวณระหว่างโลกและดวงจันทร์ แต่ทว่ามันก็มีแค่ผู้ถูกเลือกเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่พวกเขาสามารถขึ้นไปที่นั่นได้ และในขณะที่ผู้ที่เหลือ พวกเขาต่างต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดอยู่บนโลกมนุษย์ ที่กลายเป็นซากปรักหักพังต่อไป ทางด้านแทโฮ นักบินอวกาศแสนอัจฉริยะ ผู้แม้ว่าจะยากจน แต่เขาก็เต็มไปด้วยความสามารถ ซึ่งเขานั้นก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ และเนื่องจากเขาต้องการหาเงินจำนวนมาก เพื่อออกตามหาลูกสาวที่หายไป พอได้ข้อมูลหรือเบาะแส พระเอกเขาก็จะคอยลงมาที่โลก เพื่อตรวจดูรูปพรรณสันฐานของเด็กแต่ละคนที่ใกล้เคียงกับลูกสาวของเขา แต่ทว่าเขาก็ยังไม่เจอเด็กที่เขากำลังตามหาอยู่ดี ซึ่งคนที่อาศัยอยู่ในโลก ตอนนี้ทุกคนต่างต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ เพราะเนื่องจากสภาพแวดล้อมด้านล่างนี้ มันก็ถูกปนเปื้อนไปด้วยฝุ่น และก็มลพิษต่างๆนานา และหลังที่พระเอกแน่ใจแล้ว ว่าเด็กที่เขาลงมาดูนั้นมันไม่ใช่ลูกสาวของเขา เขาจึงตัดสินใจรีบกลับไปที่ด้านบนอวกาศ เพื่อไปทำงานหาเงิน ออกตามหาลูกสาวของเขาต่อไป และสถานที่ที่พระเอกทำงาน มันก็คือน่านฟ้าอวกาศที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ ยู ที เอส ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็คือโลกจำลองใบใหม่ ที่พลเมืองของ ยู ที เอส ที่ได้รับการคัดเลือกเท่านั้น ถึงจะได้มีสิทธิ์ที่ใช้ชีวิตที่ด้านบนนี้ และด้วยสุดยอดเทคโนโลยี มันจึงสามารถสร้างทั้งทุ่งหญ้าอันเขียวขจี ทั้งลำธาร ทั้งสัตว์นานาชนิด และผู้ก่อตั้ง และผู้ที่เป็นทุกอย่างของบริษัท ยู ที เอส ชายผู้ที่รวยที่สุด และอายุมากที่สุดในวัย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปี ชื่อของเขาก็คือเจมส์ซิลแวนและหนึ่งในอาชีพยอดนิยมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนจนและคนชั้นกลางนั่นก็คือคนที่คอยเก็บกวาดขยะอวกาศหรือจะเรียกง่ายๆว่าภารโรงอวกาศนั่นเองซึ่งที่ด้านนอกอวกาศนี้มันก็มียานอวกาศที่คอยทำหน้าที่เก็บขยะเพื่อเอาไปขายเพื่อแลกกับเงินที่พวกเขานั้นจะเอามาซื้อของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ทำงานอยู่ในยานเก็บขยะของกัปตันสาวสุดสวยอย่างกัปตันจางอดีตโจรสลัดอวกาศผู้ลึกลับและในยานลำนี้ก็ยังมีไทเกอร์พาร์ควิศวกรเครื่องกลระดับเทพและเจ้าบัฟหุ่นยนต์ทหารที่ถูกโปรแกรมใหม่ให้มาร่วมทำภารกิจในการล่าขยะในครั้งนี้และหลังที่พวกเขาได้ขยะมาตามที่ต้องการแล้วพระเอกก็จะเอาขยะพวกนี้มาขายที่โรงงานดาวเทียมจัดการขยะอวกาศซึ่งครั้งนี้ขยะที่พวกเขาขนมามันก็สามารถทำเงินได้สูงถึงห้าร้อยสี่สิบแปดดอลลาร์แต่ทว่าการล่าเศษชิ้นส่วนขยะในครั้งนี้ ยานของพวกเขากลับพุ่งชนเสาอากาศดาวเทียมของ ยู ที เอส จึงทำให้พระเอกชวดเงินแถมพวกเขาก็ยังติดหนี้ ยู ที เอส เพิ่มอีกด้วยและในขณะนั้นเองพระเอกเขาก็เห็นข่าวจาก ยู ที เอส News ว่ามีหุ่นดรอยที่หน้าตาเหมือนกับเด็กสาวที่เธอนั้นก็ถูกกลุ่มก่อการร้ายที่เรียกว่าแบ็คฟ็อกจับตัวไปแถมหุ่นดรอยตัวนี้เธอก็ยังเป็นอาวุธสังหารที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงซึ่งชื่อของมันก็คือโดโรธีแต่พระเอกเขากลับไม่สนใจข่าวนี้พร้อมกับรีบเดินกลับไปขึ้นยานของเขาทันทีซึ่งตอนนี้ทุกคนในยานพวกเขาต่างต้องการเงินเอามาใช้หนี้ไหนจะค่าซ่อมไหนจะค่าปรับต่างๆจึงทำให้พวกเขาทั้งสามคนกับหุ่นยนต์อีกหนึ่งตัวต่างก็ยอมทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินเพื่อจะมาใช้หนี้สินที่ติดอยู่นั้นให้หมดไปและในขณะเดียวกันเจ้าหุ่นทหารที่ชื่อว่าบัฟมันก็ยังมีเวลาว่างมานั่งเลือกดูรูปสาวเพราะหุ่นทหารตัวนี้เขาก็อยากทำศัลยกรรมแต่งเป็นหญิงและในขณะที่พวกเขากำลังเก็บขยะอยู่ที่ซากยานอวกาศกันอยู่ที่ด้านนอกพวกเขาก็ได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเธอก็ติดอยู่ในห้องควบคุมที่อยู่ส่วนด้านนอกของยานและพอพระเอกเขาเปิดตู้นั้นออกมาดูเขาก็ต้องตกใจเพราะที่ด้านในนี้มันก็มีเด็กสาวทรงผมทรงกะลาครอบที่เธอนั้นใส่ชุดอวกาศนั่งอยู่ที่ด้านในห้องนั้นและพอเขาเห็นหน้าเด็กคนนี้ชัดๆมันก็ทำให้พระเอกนั้นอดคิดถึงลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าซูนีไม่ได้และจู่ๆมันก็มีประกาศแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาที่ยานอวกาศของพวกเขาว่าหุ่นแอนดรอยที่ชื่อว่าโดโรธีเธอมีอานุภาพเทียบเท่ากับระเบิดหกร้อยเท่าและพอทุกคนมายืนดูประกาศนี้พร้อมกันพวกเขาก็พบว่าเด็กที่พวกเขาช่วยขึ้นมาที่ยานนั้นมันเป็นคนคนเดียวกันกับหุ่นดรอยที่กลุ่มก่อการร้ายนี้ขโมยตัวเธอไปพวกเขาจ้องมองไปที่เธอและในขณะนั้นเองในจังหวะที่เธอนั้นกำลังจะไอจามพวกเขาก็นึกว่าหุ่นดรอยตัวนี้มันจะระเบิดพวกเขาทุกคนจึงไม่รอช้าต่างรีบกระโดดหมอบลงกับพื้นยานคนละทิศละทางแต่มันก็ไม่ได้ระเบิดอย่างที่พวกเขาคิดเธอแค่ไอจามที่ฝุ่นในยานลำนี้มันเยอะก็แค่นั้นและพอพวกเขาตั้งสติได้พวกทุกคนรวมถึงบัฟต่างวิ่งหนีหน้าตั้งกลับไปหลบซ่อนที่ห้องของตัวเองส่วนทางด้านพระเอกเขาก็รีบกลับออกมาเก็บข้าวของของเธอทั้งกระเป๋าเป้ และทุกอย่างที่ติดตัวเธอมารีบเอากลับเข้าไปที่ห้องควบคุมยานซึ่งที่ด้านในกระเป๋าใบนี้มันก็มีสมุดและก็โทรศัพท์ซึ่งมันก็มีสาย missed call จากคนที่มีชื่อว่าคังฮยอนอูขึ้นเต็มที่หน้าจอโทรศัพท์เครื่องนี้เต็มไปหมดจึงทำให้พระเอกเขานึกแผนการอะไรบางอย่างออกเขาจึงตัดสินใจรีบเรียกทุกคนให้วิ่งออกมาจากยานซึ่งหลังจากที่พวกเขาออกไปจากยานหมดแล้วเด็กสาวคนนี้จู่ๆเธอก็เดินตรงเข้ามาที่ต้นไม้แห้งเหี่ยวที่ผู้พระเอกนั้นปลูกเอาไว้ในยานและเธอก็ใช้พลังของเธอนั้นจ้องมองไปที่มันจนต้นไม้ต้นนี้กลับมาเขียวขจีงอกกิ่งก้านใหม่อีกครั้งและหลังที่ทุกคนลงมาจากยานเรียบร้อยแล้วพระเอกเขาก็พูดบอกกับทุกคนว่าพวกแบ็คฟ็อกพวกมันจับตัวเด็กคนนี้ไปซึ่งตอนนี้เด็กที่พวกมันต้องการก็อยู่กับพวกเราฉะนั้นพวกเราก็น่าจะหาเงินมหาศาลจากหุ่นร้อยตัวนี้ได้และหลังที่ทุกฝ่ายสามารถตกลงส่วนแบ่งกันได้เรียบร้อยแล้วพระเอกเขาก็ตัดสินใจโทรกลับไปที่เบอร์ที่อยู่ที่โทรศัพท์ของหุ่นรอยตัวนี้ทันทีซึ่งพระเอกเขาก็เปิดดูภาพจากในยานให้กับคังฮยอนอูดูพร้อมเรียกเงินอีกสองล้านเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนอีกครั้งนี้และหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจแจ้งสถานที่พร้อมเวลาให้คังฮยอนอูนั้นไปเจอพระเอกที่นั่นซึ่งเรื่องที่พระเอกกำลังคุยอยู่ทั้งหมดนี้ทางฝั่งของผู้ก่อตั้ง ยู ที เอส เขาก็ดีในเรื่องการแลกเปลี่ยนทั้งหมดนี้เช่นเดียวกันจึงทำให้เขานั้นตัดสินใจส่งทหารจักรกลไปตามสถานที่ที่พระเอกบอกอีกด้วยและสถานที่ที่พระเอกทำการนัดหมายในการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นั่นก็คือ ยู ที เอส เขตสามสิบสอง ซึ่งมันก็เป็นเขตย่านการค้าซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็เป็นสถานบันเทิงครบวงจรแต่ทว่าหลังที่พวกเขาเจอกันโดโรธีหุ่นรอยที่เขาเอาใส่กระเป๋ามาเธอกลับหายตัวไปทันใดนั้นพวกกลุ่มทหารจักรกลของ ยู ที เอส พวกเขาก็โผล่มาพร้อมกับทำการกราดยิงหวังจะฆ่าปิดจ็อบโดโรธีแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วพระเอกเขาก็สามารถเข้าไปช่วยเธอเอาไว้ได้ทันเวลาแต่พวกทหารจักรกลพวกนี้มันก็ยังไม่ยอมหยุดพวกมันก็ยิงถล่มใส่พวกพระเอกแบบไม่ยั้งจนในที่สุดโดโรธีเธอก็ใช้พลังของเธอทำการสร้างม่านบาเลียหยุดพลังของลูกกระสุนพวกนี้จนพวกเขานั้นสามารถหนีออกมาได้สำเร็จแต่นั่นมันก็ทำภารกิจแลกตัวในครั้งนี้มันล้มเหลวจนทำให้พวกเขานั้นชวดเงินไปสองล้านและหลังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็ต่างเริ่มเอ็นดูโดโรธีพร้อมกับพูดถามกับเธอว่าเธอมีชื่อเรียกอย่างอื่นบ้างไหมและเด็กน้อยคนนี้เธอก็เลยพูดตอบกับทุกคนไปว่าชื่อเกาหลีของเธอเธอก็มีชื่อว่ากลนิมหลังจากนั้นพวกเขาก็เอายานเทียบท่ามาที่เขตซ่อมบำรุงและทันใดนั้นกลนิมเธอก็พาพระเอกมาที่ต้นมะเขือเทศที่เธอนั้นใช้พลังของเธอทำให้มันออกผลและหลังจากนั้นเธอก็เลยพูดชวนพระเอกให้ทำการตัดมะเขือเทศพวกนี้เอามาขายให้กับทุกคนในเขตซ่อมบำรุงซึ่งนั่นมันก็ทำให้พระเอกเขาได้เงินมาจำนวนไม่น้อยพอกลนิมเธอกลับขึ้นมาที่ยานเธอก็พูดถามกับบัฟว่าก่อนหน้านี้พี่แทโฮเขาทำงานอะไรหรอ บัฟเขาก็เลยเล่าให้กับกนนิมฟังว่าเมื่อก่อนหน้านี้คิมแทโฮเขาก็เป็นทหารหนุ่มไฟแรงที่รับใช้กองทัพของ ยู ที เอส มาตั้งแต่อายุยังน้อยซึ่งวันหนึ่งเขาก็ได้เจอกับเด็กทารกในขณะที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่ซึ่งตามกฎของเขาเขาก็ควรส่งเธอกลับไปที่โลกแต่เนื่องจากตอนนั้นเขามีทั้งยศและก็อำนาจจึงทำให้เขาอยากเลี้ยงเด็กคนนี้เป็นลูกทั้งทั้งที่พระเอกเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงยี่สิบปีเท่านั้นแต่ในที่สุดพระเอกก็ถูกจับได้ว่าคนนั้นแอบเลี้ยงเด็กเอาไว้เขาจึงถูกปลดจากทหารและถูกปลดจากการเป็นพลเมืองของ ยู ที เอส เขาจึงต้องสูญเสียทุกอย่างที่มีเงินทองที่มีนั้นมันก็ค่อยร่อยหลอไปและจู่ๆคืนหนึ่งมันก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นยานที่พระเอกอาศัยอยู่นั้นดันถูกขยะอวกาศพุ่งชนและในเหตุการณ์ในครั้งนี้จึงทำให้พระเอกเขาต้องสูญเสียซูนีลูกสาวของเขาไป และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ต้องการตามหาร่างของลูกสาวของเขาที่หายไปในวงโคจรอวกาศแต่ทุกอย่างมันก็มีราคาของมันซึ่งพระเอกเขาก็ต้องอดทนทำงานหาเงินเพื่อคอยตามหาร่างของลูกสาวของเขาซึ่งทางด้าน ยู ที เอส เขาจึงให้สายข้อมือมาให้กับพระเอกเส้นหนึ่งเพื่อที่ว่าถ้าหากร่างของซูนีอยู่ใกล้สัญญาณที่ไฟข้อมืออันนี้มันก็จะกระพริบเร็วและถี่ขึ้นจนกว่าร่างของเธอนั้นจะค่อยๆลอยพ้นหลุดวงโคจรของอวกาศไปแต่ทว่าหลังจากนั้นจู่ๆในขณะที่กนนิมเธอไปเข้าห้องน้ำเธอก็ถูกลักพาตัวพอไทเกอร์เขาได้ยินเสียงร้องเขาจึงรีบวิ่งไปดูและพอมาถึงที่ห้องเขาก็พบว่ากนนิมได้หายตัวไปแล้วแต่ท้ายที่สุดพระเอกเขาก็หาเธอจนเจอพร้อมกับอัดชายคนนี้จนร่วงลงนอนกับพื้นแต่ทว่าพวกมันก็มีกันหลายคนและพอไทเกอร์มาถึงเขาก็ฟาดคนพวกนี้จนล้มลงนอนกลิ้งกับพื้นซึ่งพอพวกเขาช่วยกันเปิดหน้ากากคนพวกนี้ดูเขาก็ต้องตกใจซึ่งชายคนนี้เขาก็คือคาลุมหนุ่มแคชเชียร์ที่เขาทำงานอยู่ที่โรงงานดาวเทียมจัดการขยะอวกาศและหลังที่กัปตันจางเธอได้ไปรู้ความลับบางอย่างมาจากข้อมูลที่อยู่ในสมุดของกระเป๋าของกนนิมหลังจากนั้นเธอก็เรียกทุกคนให้มาคุยกันพร้อมพูดบอกกับทุกคนว่าหุ่นดอยที่ไหนกันจะปวดท้องอึได้และเธอก็ยังพูดบอกกับทุกคนอีกว่าคังกนนิมเธอเป็นมนุษย์เธอเป็นลูกสาวของคังฮยอนอูนักวิทยาศาสตร์ผู้พัฒนานาโนบอทที่สามารถพลิกดาวอังคารและตอนนี้ไม่พอเธอยังสั่งให้พระเอกปิดไฟพร้อมกับใช้ไฟ black light ของเธอส่องไปที่สัญลักษณ์ Black Fox ที่อยู่ในร่างกายของคนพวกนี้จึงทำให้คาลุมเขาไม่มีทางเลือกพูดตอบกลับทุกคนไปว่า Black Fox พวกเขาไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายพวกเราเป็นองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมจนกระทั่งพวกยามอวกาศพยายามฆ่าและก็ถอนรากถอนโคนพวกเราซึ่งคนที่พวกคุณเห็นตรงหน้านี้พวกเราก็คือกลุ่มเดียวที่รอดชีวิตซึ่งเขาก็ยังพูดบอกอีกว่าโดโรธีเธอก็ไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นทั่วไปเธอเกิดมาพร้อมกับโรคประจำตัวที่หายากซึ่งโรคร้ายนี้มันก็ทำลายประสาทของเธอและมันก็ไม่มีทางที่จะรักษาเธอให้หายได้จึงทำให้ด็อกเตอร์คังพ่อของเธอเขาตัดสินใจ ฉีดนาโนบอทเข้าสู่ร่างกายของลูกสาวของตัวเองและผลลัพธ์มันก็ราวกับปาฏิหาริย์ซึ่งเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นขึ้นมานี้มันก็ช่วยเข้าไปฟื้นฟูเส้นประสาทและเธอก็กลับลุกขึ้นมาเดินได้อีกครั้งและเท่านั้นยังไม่พอพวกนาโนบอทพวกนี้ก็ยังถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ให้รับส่งสัญญาณซึ่งกันและกันและความสามารถของโดโรธีมันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นและก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันซึ่งนั่นมันก็เป็นเหตุผลที่เธอทำให้ต้นมะเขือเทศของคุณที่เหี่ยวเฉากลับกลายมาออกดอกออกผลอีกครั้งและเธอคือความหวังเดียวที่ทำให้โลกของเรานั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเจมส์ซิลิแวนเขาก็เอาตัวเธอไปสร้างพืชผลและสิ่งต่างๆที่อยู่ในอวกาศเปลี่ยนดาวอังคารนั้นให้กลายเป็นเกาะสวรรค์ของผู้คนรวยซึ่งตอนนี้เขาก็เลยคิดจะทำลายโดโรธีหรือกวนนิมที่ผู้คนเรียกกันเพื่อสถานที่บนอวกาศนั้นมันจะได้เป็นทางเลือกเดียวที่เขานั้นสามารถควบคุมได้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถฆ่าหรือกำจัดโดโรธีได้เพราะนาโนบอทในตัวเธอนั้นช่วยปกป้องร่างกายของเธออยู่และมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถกำจัดร่างของเธอได้นั่นก็คือระเบิดไฮโดรเจนซึ่งพวกนาโนบอทพวกนี้มันก็จะตายด้วยความร้อนสูงถึงสองร้อยล้านองศาเท่านั้นและตอนนี้เจมส์ซิลแวนเขาก็รู้แล้วว่าต้องนำร่างของเธอนั้นไปกำจัดทิ้งที่ไหนแต่ทว่าแรงระเบิดในครั้งนี้มันก็ทำให้คนในโลกมากกว่า สามพัน ล้านชีวิตต้องตายซึ่งเขานี่แหละต้องการทำลายโลกนี้สิ้นซากและทันใดนั้นเองพวกทหารจักรกลมันก็บุกเข้ามาที่โรงงานดาวเทียมจัดการขยะอวกาศพระเอกจึงพูดบอกกับทุกคนไว้ทุกคนนั้นรีบทำการแยกย้ายออกไปจากที่นี่ก่อนส่วนฉันจะไปตามหาพ่อของกวนนิมเองซึ่งหลังจากนั้นพระเอกเขาจึงตัดสินใจพากวนนิมหนีพวกยามอวกาศปีนขึ้นมาที่ด้านบนท่อระบายอากาศแต่ในที่สุดเขาก็ถูกพวกทหารพวกนี้ตรวจพบพอพวกทหารเห็นพวกมันจึงตัดสินใจยิงกระหน่ำใส่พระเอกชุดใหญ่จนในที่สุดพระเอกเขาต้องปีนขึ้นมาบนที่สูงพร้อมกับรีบทำการกระโดดพุ่งลงไปที่ยานของพวกเขาทันทีและพอทุกคนขึ้นมาจนครบพระเอกเขาก็รีบขับยานซิ่งพาทุกคนรีบหนีพวกยามอวกาศทันทีแต่ทว่าจู่ๆระบบของยานของพวกเขานั้นมันก็เกิดขัดข้องจนไม่สามารถขับต่อไปได้ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าที่ด้านนอกอวกาศที่พระเอกขับหนีออกมานั้นมันก็เต็มไปด้วยนาโนบอทฟุ้งลอยอยู่เต็มที่ด้านนอกเต็มไปหมดกลนิมเธอจึงตัดสินใจใช้พลังของเธอนั้นพูดคุยกับนาโนบอทที่อยู่ด้านนอกจนทำให้พวกเขานั้นรอดพ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้แต่ทว่าเนื่องจากเธอนั้นใช้พลังงานในร่างกายของเธอมากเกินไปจึงทำให้จู่ๆหัวใจของกลนิมนั้นหยุดเต้นไปชั่วขณะไทเกอร์เขาจึงไม่รอช้ารีบทำการปั๊มหัวใจเพื่อพยายามช่วยชีวิตเธอจนในที่สุดจู่ๆมันก็มีเสียงตดดังขึ้นหนึ่งป้าบและพอกลนิมเธอฟื้นตื่นขึ้นมาพวกเขาก็พูดล้อพร้อมกับหัวเราะกลนิมยกใหญ่ว่าเธอนั้นตดแตกแต่ทว่าตอนนี้พวกเขาทุกคนต่างก็ดังกลายเป็นข่าวใหญ่แถมยังถูกใส่ร้ายเป็นพวกกลุ่มก่อการร้ายที่ทาง บี ที เอส ต้องการตัวไปเรียบร้อยแล้วและในที่สุดพอพวกพระเอกได้เจอกับคังฮยอนอูพ่อของกลนิมอีกครั้งและคำถามแรกจากปากของผู้เป็นพ่อเขาก็พูดถามกับลูกสาวของเขาว่าหนูกินอะไรหรือยังหนูหิวไหม แต่ทางด้านกลนิมเธอก็พูดตอบกลับไปว่าพวกพี่ๆดูแลหนูเป็นอย่างดีค่ะทั้งเอาขนมให้หนูกินสอนหนูแต่งหน้าสระผมให้หนูและหนูกับอาแทโฮพวกเราก็ช่วยกันขายมะเขือเทศจนได้เงินมายี่สิบสามดอลลาร์และพอทุกคนได้ยินแบบนั้นทุกคนก็ต่างร้องไห้และหลงรักความไร้เดียงสาของเด็กสาวคนนี้แต่ทว่าในขณะนั้นเองที่หน้าจอเรดาร์ของยานวิกตอรี่มันก็ตรวจพบสัญญาณระเบิด อี เอ็ม พี ซึ่งแรงระเบิดนี้มันจึงทำให้ระบบทุกอย่างของยานเกิดล้มเหลวไม่สามารถขยับหรือขับหนีออกไปไหนได้อีกและทันใดนั้นเองพวกยามอวกาศมันก็บุกเข้ามากราดยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าพร้อมกับจับตัวกลนิมและหลังที่พวกมันจับตัวพวกพระเอกเอาไว้ได้หมดแล้วมันก็ลงมือปิดจ็อบฆ่าคังฮยอนอูพ่อของกลนิมจนตายต่อหน้าต่อตาของทุกคนและทันใดนั้นเองเจมส์ซิลแวนเขาก็โผล่มาพร้อมกับพูดบอกกับพระเอกว่าฉันจะทำให้โดโรธีเธอหายไปเหมือนกับลูกสาวของแกที่หายลอยไปในอวกาศเมื่อสองปีก่อนและหลังจากนั้นโลกที่พวกแกรักมันก็จะถูกทำลายลงและด้วยความผิดทั้งหมดนี้ฉันก็จะโยนให้กับพวกแบ็คฟ็อกและพอเขาพูดจบเขาก็ตัดสินใจโยนสิ่งที่พระเอกนั้นกำลังไล่ตามหามาทั้งชีวิตนั่นก็คือเงินสดจำนวนสี่ล้านดอลลาร์เพื่อที่ว่าเขานั้นจะได้เอาเงินนี้ไปตามหาซูนีลูกสาวของเขาเพื่อแลกกับการที่พวกพระเอกต้องล้มเลิกเข้ามาขวางหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดนี้ และหลังที่พวกมันกลับออกไปแล้วพระเอกเขาก็พูดบอกกับทุกคนในยานว่าผมจะเอาส่วนแบ่งของผมไปส่วนพวกคุณก็มาแบ่งกันเอาเองก็แล้วกันซึ่งคำตอบที่ได้จากกัปตันจางและก็ไทเกอร์นั่นก็คือพวกเขาทั้งสองคนก็ยังมีงานคงต้องไปทำต่อนั่นก็คือการออกไปช่วยสาวน้อยตัวเล็กๆของพวกเขาและกัปตันเธอก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่านายเอาเงินของนายไปและไปตามหาซูนีลูกสาวของนายเถอะเพราะพวกเราเข้าใจดีในสิ่งที่นายต้องทำ ซึ่งตอนนี้กลนิมเธอก็ถูกจับตัวมาที่โรงงานและรอเวลาที่ระเบิดไฮโดรเจนมันจะเริ่มทำงานซึ่งหลังจากที่พวก ยู ที เอส สามารถกำจัดกลนิมได้แล้วเป้าหมายต่อไปของพวก ยู ที เอส นั่นก็คือยานวิกตอรี่ของกัปตันจางนั่นเองแต่ทว่าหลังที่พระเอกลงมาจากยานเขาก็เอาเงินทั้งหมดที่เขามีออกมากองเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของ ยู ที เอส นั้นออกตามหาร่างของลูกสาวของเขาและในขณะที่เขากำลังนั่งอ่านดูข้อความที่ซูนีเธอเคยเขียนทิ้งเอาไว้ก่อนที่เธอจะหายตัวไป ว่าโตขึ้นหนูอยากโตเป็นคนดีเหมือนกับคุณพ่อและข้อความนี้มันจึงทำให้พระเอกเขาเปลี่ยนใจพร้อมกับรีบวิ่งกลับขึ้นไปที่ยานของพวกเขาทันทีและทั้งสามคนกับอีกหนึ่งหุ่นยนต์ตอนนี้พวกเขาก็กำลังจะทำภารกิจสุดท้ายด้วยกันนั่นก็คือการช่วยออกตามหากลนิมก่อนที่เธอนั้นจะถูกผู้คนชั่วกำจัดแต่ทว่าตอนนี้ยานของพวกเขานั้นก็ถูกพวก ยู ที เอส ยิงมิสไซล์ฝูงใหญ่พุ่งตรงมาที่ยานของพวกเขาและคราวนี้แหละก็ถึงตาบัฟต้องออกโรงแสดงฝีมือบ้างแล้วเขากระโดดจู่โจมยานรบของพวก ยู ที เอส กลางอวกาศเพื่อช่วยพระเอกนั้นถ่วงเวลาเพื่อเขาจะได้มีเวลามากพอที่จะสามารถขับยานหนีพวก ยู ที เอส ได้และในที่สุดพวกเขาก็สามารถขับยานจนเข้ามาช่วยกลนิมได้สำเร็จแต่ทว่าจู่ๆกัปตันจางเธอก็พูดบอกกับทุกคน ว่าถึงแม้กลนิมเธอจะรอดไปได้แต่ทว่าพอระเบิดมันทำงานมันก็จะปล่อยคลื่นคริปตอนภายในรัศมี ห้าพัน กิโลเมตรและระบบนาโนบอททั้งหมดนี้มันก็จะล่มลงและกลนิมเธอก็จะกลับมาป่วยเหมือนเดิมและหลังจากนั้นพวกเราก็จะไม่สามารถช่วยโลกใบนี้ได้อีกซึ่งพอพระเอกเขาได้ยินแบบนั้นเขาจึงคิดแผนการอะไรบางอย่างออกและเขาก็พูดตอบกลับเธอไปว่าถ้าเราสามารถพากลนิมออกไปห่างจากรัศมีของแรงระเบิดนี้ได้ล่ะเราจะสามารถช่วยเธอกลับมาได้ไหมซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าวิธีพระเอกพูดถึงนั้นมันจะเป็นจริงได้หรือเปล่าแต่ยังไงพวกเขาก็ต้องลองทำดูเพราะนี่มันคือหนทางเดียวที่พวกเขาจะสามารถกอบกู้โลกนี้ได้อีกครั้งแต่ทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่พวกเขาคิดเนื่องจากผู้ก่อตั้งเขาก็ทำการส่งจักรกลสังหารมาทำการฆ่าปิดจ็อบพวกเขาทุกคนในยานลำนี้ซึ่งหลังจากที่พวกเขานั้นพยายามต่อสู้กับหุ่นสังหารตัวนี้พวกเขาก็ต่างรู้ดีว่ามันคงไม่มีทางเอาชนะหุ่นสังหารตัวนี้ได้ไทเกอร์เขาจึงตัดสินใจปิดประตูขังหุ่นยนต์ตัวนี้เอาไว้พร้อมกับตัวเขาและเท่านั้นยังไม่พอเขาจึงตัดสินใจเปิดประตูยานจนร่างของหุ่นยนต์สังหารตัวนี้ลอยออกไปจากนอกยานลำนี้ในที่สุดและเนื่องจากตอนนี้ทางด้าน ยู ที เอส มันก็ยังส่งโดรนจู่โจมออกมาตามไล่ล่าพวกพระเอกไม่ยอมหยุดจึงทำให้กัปตันจางเธอต้องตัดสินใจพูดผ่านวิทยุสื่อสารกับภารโรงอวกาศทุกคนพร้อมกับพูดบอกและสั่งให้พวกเขานั้นขับยานเก็บขยะอวกาศทุกลำเพื่อเตรียมเปิดศึกกับ ยู ที เอส เพราะว่าอีกไม่นานนี้โรงงานมันก็ตกลงไปที่โลกตกลงไปที่ที่สถานที่ครอบครัวพวกคุณอยู่อาศัยอยู่ที่ด้านล่างซึ่งหลังจากนั้นผู้คนที่อยู่ด้านล่างคนที่พวกคุณทุกคนรักพวกเขาก็จะต้องตายถ้าพวกคุณทุกคนนั้นไม่ร่วมออกมาสู้ศึกในครั้งนี้และพอทุกคนได้ยินแบบนั้นคราวนี้ล่ะพรานลงอวกาศทุกคนต่างก็ช่วยกันขับยานอวกาศมาร่วมต่อสู้กับโดรนจู่โจมในครั้งนี้ซึ่งคราวนี้ล่ะก็ถึงตาที่คนเก็บกวาดขยะอวกาศอย่างพวกเขาจะได้โชว์ลีลาจัดการกับพวก ยู ที เอส บ้างแล้วแต่ทว่าทางด้านเจมส์ซิลิแวนเขาก็ยังไม่วายขับยานอวกาศแมงมุมออกตามล่าเพื่อหวังจะเอาตัวโดลทินกลับไปจนในที่สุดเจ้าบัฟก็ถูกยานแมงมุมของผู้ก่อตั้งฉีกร่างของเขาจนขาดเป็นสองท่อนแต่ท้ายที่สุดแล้วพระเอกเขาก็ทำสำเร็จซึ่งแท้จริงแล้วพระเอกและทุกคนไม่ได้พากลนิมขึ้นยานหนีออกมาพร้อมกับเขาแต่พวกเขานั้นกลับฝากเธอไว้กับปีแอร์หนุ่มที่เป็นภารโรงอวกาศที่เขาพร้อมจะทำทุกอย่างตามคำสั่งของผู้หญิงที่เขารักนั่นก็คือกัปตันจางส่วนทางด้านพระเอกกับไทเกอร์เขาก็ขับยานล่อให้พวก ยู ที เอส ตามยานของพวกเขามาแถมพวกเขายังเอาระเบิดขึ้นมาบนยานของพวกเขาอีกด้วยและในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จพระเอกสามารถขับยานออกมาได้เกินระยะของแรงระเบิดแล้วพร้อมกับฝากความหวังในการกอบกู้โลกในครั้งนี้ให้กับเด็กน้อยทรงผมทรงกะลาครอบอันสุดแสนน่ารักอย่างกลนิมให้เธอนั้นช่วยทำการฟื้นฟูให้โลกของพวกเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งและในที่สุดแรงระเบิดนี้มันก็ทำลายทุกอย่างจนสลายหายไปกับตา และเช่นกันผู้ก่อตั้งที่หมายจะเอาชีวิตพวกเขาเขาก็สลายหายไปด้วยแต่ทว่ากลนิมเธอกลับใช้พลังของเธอสื่อสารกับพวกนาโนบอทระยะไกลสร้างเกราะกำบังให้กับยานวิกตอรี่และช่วยชีวิตของพระเอกกับลุงไทเกอร์ได้สำเร็จซึ่งหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ทุกคนทั่วโลกต่างได้รู้ความจริงในสิ่งที่ ยู ที เอส พยายามปกปิดเรื่องความลับนี้กับทุกคนซึ่งความดีและความกล้าหาญทั้งหมดในการก่อกู้โลกในครั้งนี้มันก็ตกไปอยู่ที่พานลงอวกาศทุกคนทั่วโลกที่พวกเขาออกมาช่วยป้องกันหายนะในครั้งนี้และหลังที่ร่างของบัฟขาดออกไปสองท่อนเขาก็ได้รับการตกแต่งศัลยกรรมจนกลายเป็นสาวเกาหลีสุดสวยหมวยอึ๋มตามที่เขาต้องการแหมแจ่มแจ๋วจริงเชียวส่วนทางด้านพระเอกพวกทีมวิจัยของ ยู ที เอส พวกเขาก็ร่วมมือกับกลนิมในการตามหาร่างของซูนีลูกสาวของพระเอกที่หายตัวไปและในที่สุดพระเอกเขาก็ได้มีโอกาสเห็นภาพจำลองของซูนีลูกสาวของเขาอีกครั้งซึ่งช่วงเวลานี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้พระเอกนั้นมีความสุขก่อนที่ร่างของลูกสาวของเขานั้นจะหลุดออกไปจากนอกวงโคจรและหลังจากจบเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้แล้วตอนนี้พวกเขาทั้งห้าคนก็กลายเป็นครอบครัวใหม่ที่แสนอบอุ่นและกลนิมเธอก็ค่อยๆใช้พลังของเธอในการฟื้นฟูโลกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งแต่ทว่าตอนนี้พวกเขาทุกคนก็ต่างยังคงออกท่องอวกาศคอยเก็บกวาดขยะอวกาศที่พวกเขารักต่อไปและเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้หรืออยากให้แอดทำหนังเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำได้ถ้าการสปอยมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใดไปก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยหนังของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ